ช่างมันเถอะครับ เราเริ่มต้นใหม่ได้
เราเริ่มต้นใหม่ได้ค่ะ แต่ตาล่ะคะ ตาไม่เหลืออะไรแล้วอะ สิ่งที่ตาได้รับเนี่ย มันโหดร้ายมากเลยนะคะ ฉันเองก็เกือบจะเดินเข้าไปหาเขาแต่ตาก็พยายามจะห้าม แต่แล้วฉันก็ มีทิฐิเกินกว่าที่จะยอมรับความหวังดีจากเพื่อนน่ะ ฉันเพิ่งจะเข้าใจตัวเขาชัดเจนขึ้น ก็เมื่อวันที่ฉันบอกกับเขาไปว่า ฉันไม่ใช่สาวบริสุทธิ์
คุณบอกเขา ทำไมอ่ะ
ก็ ฉันไม่อยากโกหกนี่คะ
โถ่เอ้ย โง่จัง ผู้หญิงอ่ะเขาไม่พูดกันแบบนั้นหรอกรู้ไหม
ฉันยอมโง่ค่ะ เพราะฉันคิดว่า มันคงจะดีกว่าที่ให้เขามารู้เองในวันข้างหน้า
อ๋อ กลัวผมจะเป็นคนพูดเองใช่ไหม
ความจริงแล้วอ่ะตากับคุณวิทย์ก็ไม่ค่อยกินเส้นกันสักเท่าไหร่หรอกนะคะ แต่มันก็เป็นเรื่องของนายจ้างกับลูกน้องอ่ะ ฉันเองก็พยายามเตือนตาหลายครั้งแล้วนะคะว่าอย่าพยายามไปงัดข้อกับเขาให้มากนักเพราะเดี๋ยวจะโดนไล่ออก นี่ฉันก็ไม่คิดนะคะว่าคุณวิทย์เขาจะทำร้ายตาได้ขนาดเนี้ย
ที่เขาบาดหมางกันเนี่ย ลึกๆแล้วเราก็ไม่รู้หรอกนะครับว่ามันเป็นเพราะเรื่องอะไรกันแน่ เพียงแต่ว่าครั้งนี้ผมคิดว่าคุณวิษณุเนี่ย เขาคงจะรู้สึกผิดแล้วก็เสียใจกับสิ่งที่เขาทำลงไปมากกว่า
คุณคิดแบบนั้นเหรอคะ
อืม ทำไมอ่ะ คุณจะเอาเรื่องเขาเหรอ
มันก็น่าจะเป็นแบบนั้นไม่ใช่เหรอคะ
ผมว่านะ คุณไปถามคนที่เขาถูกทำร้ายก่อนดีกว่ามั้ง คุณตาเนี่ยเธอบอบช้ำมามาก ถ้าเรื่องนี้กระจายไปข้างนอก คนที่จะเสียหายก็คือคุณตานะครับ
เพียงเพราะว่าทางเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ ก็เลยต้องยอมรับความเจ็บปวดด้วยเพียงผู้เดียวอะ
ใครอะ ใคร
ผมเองครับแม่
โอ้ย
จะจับขโมยเลยครับแม่ <laughs> พลาดแล้วแหละครับเพราะว่าเป็นผมเอง
จะมาพูดเล่นอีก จะไปไหนมาไหนทำไมไม่บอกอะลูกฮะแม่ก็เนื้อขโมยขึ้นบ้านน่ะสิแล้วทำไมถึงไม่เปิดไฟ
ก็ กลัวจะปลุกก็ตื่นมาทั้งบ้านฮะผมแค่จะหาอะไรกินแล้วก็จะเข้าห้องเลยนะครับก็เลย
ก็ไหนตู้เย็นห้องนอนรั่วกับแก้มมีตั้งหลายอย่างทำไมไม่ไปกินนะจ๊ะ
ผมไม่กินกับแก้มแล้วครับแม่เพราะผมจะเลิกดื่มเหล้าแล้วฮะ
อะไรนะ
เดี๋ยวสุขภาพจะไม่ดีและไม่หล่อคุณแม่จะไปคุยอวดเพื่อนๆไม่ได้ แล้วยิ่งถ้าขายไม่ออกอยู่ด้วยนี่ยิ่งแย่กันใหญ่เลยเดี๋ยวคุณแม่จะเสียใจจริงไหมครับ
สิน ที่สินกลับมาเป็นคนเดิมแล้วเหรอลูก แม่ดีใจจังเลย ที่ลูกแม่กลับมาเป็นสินคนเดิม ดีใจจริงๆลูก
ไม่น่าเชื่อเลยอะว่าคุณวิษณุจะเป็นได้ถึงขนาดเนี้ย เฮ้ย เห็นไหมพี่บอกแล้วว่าคนเราอะดูแต่ภายนอกหรือสภาพแวดล้อมอย่างเดียวมันไม่ได้มันต้องมองให้ลึกเข้าไปข้างในถึงจิตใจด้วย
นั่นน่ะสิคะ นี่จันอยากรู้จิตใจของคุณวิษณุจังเลยนะคะว่าทำไมก็ถึงโหดร้ายกับตาได้อะทั้งที่ตาก็ คุณวิทย์ คุณไม่ใช่ลูกผู้ชายเลยนะคะ คุณกี้ขลาดทำผิดแล้วไม่ยอมรับแต่แรกอะ ปล่อยให้ฉันเกือบเป็นฆาตกรฆ่าคุณสิงห์ตายทั้งเป็น นี่คุณบอกฉันได้ไหมคะทำไมคุณถึงทำร้ายตาทั้งที่ตาไม่เคยคิดร้ายต่อคุณเลย ตาพูดถึงคุณให้ฉันฟังเสมอนะคะและเท่าที่ฉันรับรู้ได้จากสิ่งที่ตาเล่าให้ฟังฉันก็คิดว่าคุณแคร์ตา แต่เพราะความถือดีของตาใช่ไหมคะที่ไม่ยอมลงให้คุณเลยทำให้คุณเสียหน้า คุณถึงคิดอยากเอาชนะ ทำไมล่ะคะ ทำไมคุณถึงไม่ใช้ใจเอาชนะตาแทนที่จะเป็นความป่าเถื่อน ทำไมคุณไม่เอ่ยปากตามที่หัวใจคุณเรียกร้อง ฉันเชื่อนะคะ ว่าตาจะยอมลงให้คุณอย่างหมดหัวใจเช่นกัน เพราะฉันมั่นใจค่ะ ว่าเพื่อนของฉัน ก็คิดไม่ต่างไปจากคุณเลย
หากความรักเป็นดังแสงสว่าง ส่องนำทางฉันให้เดินไป อยากแค่ขอไปให้ถึงกลางใจ เธอคนนี้ที่ฉันรัก แววตาเธอคล้ายจะคิดตรงกัน ไม่เคยได้ใกล้กัน แต่มันก็คู่กันไป
ที่อยู่คนละทางไม่เคยได้ใกล้กัน
แต่มันก็คู่ กันไป
พี่นุ
ตา ตาเป็นไงบ้างอะ
ทำไมตาไม่ตายไปเลยอะ ทำไม
ตาเอ้ย ไอการมีชีวิตอยู่อะนะ มันดีกว่าตายไปไหนๆ เพราะว่าถ้าตามีชีวิตอยู่เนี่ย ตาทำอะไรอีกตั้งมากมายนะ
แต่ตาไม่เหลืออะไรอีกแล้ว มันย่อยยับไปหมดแล้ว
ไม่หรอก เชื่อพี่สิ มันจบละ พี่สัญญานะ ต่อไปเนี้ยตาจะไม่ถูกทำร้ายอีก ทำไมตาไม่บอกพี่แต่แรกว่าเป็นนายวิษณุที่ทำตา
ตาโง่เองอะ ไม่คิดว่าการที่มุ่งจะทำงานให้ได้ดีจะได้รับความเจ็บปวดเป็นสิ่งตอบแทนอะ ตอนตาเข้าไปทำงานใหม่ๆนะ ตารู้สึกว่าสนุกกับงานมาก จนเขาเข้ามาทำงานแทนคุณหญิงอะ ตารู้ว่าเขาไม่ค่อยชอบหน้าตาเท่าไหร่ แต่ตาก็พยายามที่จะทำงานให้ดีเพื่อให้เขายอมรับในตัวตา
ทำไมตาไม่ลาออกตั้งแต่แรกล่ะ
ก็นั่นเท่ากับตายอมแพ้ ทุกวันนี้ตายังเสียดายที่ตาออกมาเลยแต่ยอมรับนะว่า ตารักงานที่ทำมาก
แล้วตาจะแก้แค้นไหม
ไม่ แต่ไม่อยากยุ่งกับเขาอีกอะ ถ้าตาไม่มีพี่ ไม่มีพ่อไม่มีแม่ ตาก็อาจจะหาความยุติธรรมอะไรให้กับตัวเองบ้างอะ
แล้ว แล้วเรื่องเด็กอะ
ตาเพิ่งรู้ว่าตัวเองท้องก็ตอนที่มันมีเลือดไหลออกมา ตาคิดว่า นี่คงเป็นลูกของตาแน่ๆ แต่ตาไม่สามารถคุ้มครองลูกของตาได้ เขาเก่งมากเลยนะ ที่เป็นทั้งผู้สร้างแล้วก็ผู้ทำลายในคราวเดียวกันนะ
ตาไม่ต้องคิดมากนะ ตานอนเถอะ
เอ่อ ไม่ทราบว่าคนไข้ชื่อชนิตาพักอยู่ห้องไหนครับ
สักครู่นะคะ